วันนี้คุณยายจะเสี่ยงโชคนะคะ ซื้อลอตโต้มาขูดทั้งหมด ยี่สิบ ดอลใบละบาททั้งหมดเลย เดี๋ยวมาลุ้นกัน เย้ ไปลุ้นกัน
ขอให้มีขอให้มีโชคนะคะ
ไปเชิญขูด โอเคทุกคนที่เราซื้อมาจะมีเลขเก้านะ ก็คือในนี้ก็คือถ้าเกิดเราได้เลขเก้า สามตัวเรียงกันไม่ว่าจะแนวไหนก็ตามแนวขวางแนวตั้งแนวเฉียง เราก็จะได้รางวัลตามที่เขาระบุนะ ก็จะมีหนึ่งดอลห้าดอลสิบดอล เก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอลแล้วก็มี โอเค แค่นี้นะ ของแม่จะขูดอันนี้นะ แต่เดี๋ยวของเราจะช่วยแม่ขูดก็คือ lucky ก็คือ เจ็ดดอลถ้าได้เลขเจ็ดนะ ถ้าเลขเจ็ดสามตัวแล้วก็จะ win นะ แล้วก็มีโบนัสให้ด้วย แล้วก็มาดู price อ่าเลขเจ็ดนี้มีทั้งหมดสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบใบนะ โอเค มาเริ่มกัน ขูดเลยคุณยาย
เริ่มกันเลยเนาะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันทีหลังว่าแต่ละใบได้เท่าไหร่ ไม่ได้
โอ้สามใบแล้ว
อันสุดท้าย
นี่ได้หนึ่งดอล
สิบสี่ สิบสี่นี่ แมทแล้ว
อ้าวได้แล้ว
กี่บาทครับห้าแล้วก็คูณในนี่
นะ
พูดได้
คูณ คูณสองสิบบาทได้สิบบา
สอง เย้ไหนไหน
ท
ไหนไหนไหน อันนี้ดาวได้ใบเดียวเหรอ
ได้ใช่ใบเดียว
เอายังไม่ได้ขุดยังไม่ได้ขุดเออขุดอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้
เฮ้ย มีสิบมีสิบสี่อีก
เอ๊ะ
นี่ได้อีกสิบสองเฮ้ยสิบสี่
เนี่ย
อุ้ยสิบสี่
สิบสี่อันหุยได้เป็นร้อยแม่เป็นร้อยเลย
แม่ โอ้ยนะ
อันนี้ได้เป็นร้อย
โอ้ยนี่อีกนะ
หุย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน
หุย อันนี้ใหญ่มาก
ทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยโชคมาแล้ว
เอาเอามารวมกันเอามารวมก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คือสิบสี่นะ
แล้วก็คูณสอง
เลขของเขาสิบสี่เราจะต้องได้เลขสิบสี่ ไม่ต้องเรียงกันก็ได้ ขอให้มีเลขสิบสี่นะ เราแม่ได้ทั้งหมดสิบสี่ทั้งหมดสิบ ทั้งหมดห้าตัว โอ้ my god
สิบสิบห้าเท่าไหร่
อันนี้
ห้าตัวนะ ตัวแรกสิบห้าดอลตัวที่สองสองดอลตัวที่สามสิบห้าดอล
อุ้ย
ตัวที่สี่สองดอลและตัวที่ห้า
หนึ่งดอน
หนึ่งดอลนะ ก็คือห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะเจ็ดดอลเจ็ดบวกสองเป็นเก้าดอลสิบดอล สิบดอลยี่สิบห้าดอลคูณสองห้าสิบดอล
ห้าสิบดอลโอ้ย
ห้าสิบดอล
เป็นวันของเราแล้ว
โอ้โหได้ห้าสิบ
โอเค ลุ้นมาตั้งนาน
เดินไปเมื่อ
บาท
ห้าสิบดอล
กี้อ่ะ
ใหญ่สุดครับ
สรุปแล้วแม่ได้ห้าสิบบวกหนึ่งเป็นห้าสิบเอ็ด บวกสองเป็นห้าสิบสาม แล้วบวกอีกสองเป็นห้าสิบห้าดอลเย้
โอ้ได้ห้าสิบห้า